เป็นประโยคคอมเมนต์ที่ผมหัวเราะกากเลย
feed <laughs>
ป๋าทำงานกันมาสามสิบปีไม่มีรูปดีๆกว่านี้เหรอ
เออซึ่งเราอยากจะบอกพี่มอสว่า
ได้ครับ รูปถัดไปผมจะเอาให้หล่อที่สุด
เออ
นะครับ
ย้อนไปดูเหมือนหน้าเขาไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเนาะ
อืม
พี่หมอนี่เนื่องจากว่าเขาไม่ใช่คนอ้วน
เออ
พอไม่อ้วนเนี่ยเขาไม่แบบหน้าเขาจะเป๊ะเลย
โครงหน้า
เออ โครงน่าจะเหมือนเดิม
เออแต่ลืมดูหูไม่รู้กลางเหมือนเดิมเปล่า หูกลางเงี้ย
เออเออเออ
ไม่ครับผมไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออ
แล้วผมก็เก็บรูปนี้ไว้นานแล้ว
เออ
ผมก็ไปดูแบบ เอ้ยรูปพี่มอส เล่นสามหนุ่มวันแรกกับเราเลยนะ
เออ
จำได้เพราะว่าหูก็จะกลาง ผมก็เลยไปยืนเลยถ่ายรูปไว้จิ๊ก แล้วก็แล้วก็ไปเห็นคือ ถ้ารุ่นผมจะไอห้องภาพเก่าอ่ะ
ครับ
เขามักจะโชว์ภาพดารา
จ้า
อ่าอ่าพี่แอนทองประสมพี่อะไรมีหมดอ่ะดาราแต่ว่าจะอยู่ห้องภาพต่างกัน
จ้าเออครับ
แต่ร้านที่ผมเห็นเนี่ยเป็นร้านแบบผมไปกินก๋วยเตี๋ยวพอดี
ครับ
ผมก็ถ่ายรูปพี่มอสไว้ เสร็จกูไอ้มอส <laughs> คือถ่ายไว้อย่างนั้นนะไม่ได้คิดอะไร
เออ
คือเก็บไว้ว่าเออ เออเนาะ
ตั้งใจไว้เลยว่าจะลงวันเกิด
นี่คือน้องชายเราตอนอายุสิบแปด สิบเจ็ดอ่ะ
เออ
แล้วมาถ่ายรูปไปโรงเรียนอ่ะแล้วหน้าตาคือแบบ ถ่ายภาพอ่ะ
เออ
ไม่ยิ้มไม่อะไรเลยนะแบบรูปนี้ต้องเก็บต้องเก็บ
เออ
เออพอดีเฮ้ย เขาอวยพรวันเกิดพี่มอสกัน
อา
เออ
เออเฮ้ยวันเกิดมอส
เอาหน่อย
เออเราก็เลยลงแล้วก็เลยแบบอำไปด้วย
จ้ะ
อำไปด้วยว่าเนี่ยไปเจอมาแล้วรูปนี้หาดูยาก
แต่หารู้
เพราะว่ารูปที่ถ่ายแบบด้วยกันเล่นละครด้วยกันมันเยอะไปหมดแล้ว
เออ
ทุกคนเห็นหมด
แต่หารู้ไหมคนคิดเป็นอย่างอื่น
แต่แต่รูปนี้ ใช่แต่คนตกใจ คนตกใจเพราะว่าด้วยด้วยความเป็นขาวดำ
ครับ
แล้วก็เหตุการณ์ ปัจจุบันเนี่ยโอ้โห
เออ มันมีข่าว <chuckles> เออเสียสีเออ
เพื่อนดาราเรานะฮะทั้งคุณคุณอาคุณลุงคุณ
เออ
เพื่อนฝูงอะไรเงี้ย
จ้ะจ้ะจ้ะ
มีเหตุการณ์นี้พอดี
เออ
เออ
ครับแต่ว่าก็นั่นแหละฮะ
เออ
อย่างที่บอกก็แต่มีแคปชั่นนะครับ
จ้ะ
อา
อย่าดูอย่างเดียวฮะอ่านให้เรียบร้อยก่อน
<chuckles> พี่มอสทักมาไหมครับ?
สัญญาสัญญาครับเดี๋ยว จะหารูปที่หล่อที่สุดลงขอโทษพี่มอสนะครับครับ
เออ พี่มอสพี่มอสการร่วมงานกับเด็กๆเป็นไงคะสดใสยัง
เป็นไงบ้างเออ
โอ้โหนี่นะฮะนั่งฟังเรื่องแบบ
ไง
เออเนาะ
เออ
เราก็ต้องรับฟังจริงๆเพราะว่าเราอยู่ด้วยกัน บางทีเราก็อยู่แต่เรื่องของเราคิดแต่เรื่องของเรา
ค่ะ
การบ้านการเมืองผู้ใหญ่ก็จะคิด
ครับ
แล้วก็ จะเครียดไปกับความเป็นผู้ใหญ่การใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นนู่นแต่พอมาอยู่กับเด็กอะความคิดเขาแตกต่างไปจากเราเยอะ นะความใสแล้วก็นั่งคิดถึง วันแรกที่เราเข้ามากองถ่ายวันแรกที่เราเข้ามาในวงการบันเทิงแล้วก็เล่นละครอ่ะ เราก็นึกถึงว่าเออใช่เลยอ่ะ เหมือนตอนที่เราถ่ายสามหนุ่มสามมุมอ่ะ เราก็อย่างเงี้ยไม่ได้คิดอะไรคุยแต่เรื่องของเราอะไรเงี้ยเออเราเหมือนได้ได้ย้อนกลับไปอ่ะแล้วมันเป็นละครที่สดใส มันเป็นการ์ตูนอะไรเงี้ยครับมันก็ มันก็ happy ครับมีความสุข
อยากอยากเปลี่ยนลุคตามน้องๆไหมฮะทำสีผมแต่งตัวหนุ่มๆขึ้นเลย
ก็หลายเรื่องนะก็แอบถามว่า
เออ
ถ้าถ้าทำอย่างเงี้ย เราต้องไปที่ไหน
อืม
อ่าแล้วตอนเนี้ยเขาดูดูดู ดูหนังอะไร ฟังเพลงอะไร รองเท้าเนี่ยซื้อที่ไหนอ่าเราก็
อ่า
เออ
ถามเขาครับ
หลังๆนี่พี่แท่งทำงานกับเด็กๆบ่อยนะเลือกรับงานที่จะมีเด็กๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แปลกพอดีผู้กำกับเขาเขาอยากให้ไปร่วมงานด้วยก็โชคดีครับ
อืม
เป็นไงคะรู้สึกว่าแบบเหมือนมาถึงจุดที่ต้องแบบทำงานกับเด็กๆเป็นรวมคนคุณพ่อแล้วย้อนกลับไป
อืม
ดีใจที่เขาเราเราเราอะไรอ่ะ เขาไม่ลืมเราไง
เออ
แสดงว่าเขายังคิดถึงเราแล้วก็อยากให้เราเนี่ยอยู่ในอยู่ในเป็นจิ๊กซอว์ นะครับส่วนหนึ่งของของงาน
อ่า
หลังจากนี้จะมีแต่บทคุณพ่อเลยไหม
ใช่ก็กลัวว่าบางทีถ้าเราผ่านงานมาเยอะๆ ผ่านความสำเร็จไปแล้วเนี่ย แล้วมันเหมือนไปค้างแล้วไปแบบไม่มีใครเรียกแล้วเงี้ย ก็รู้สึกว่า น่าน่าเศร้านะ
อืม
คงแบบไม่มีค่าแล้วอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเอ้ยเรายังมีคุณค่าแล้วก็ ยังเป็นส่วนหนึ่งของของของงานสำหรับคนยุคใหม่ได้ก็ดีใจครับ
คือบทไม่เกี่ยงใช่ไหมคะพี่แท่ง
พี่แท่ง
ก็ดูเหมือนกันนะฮะดูว่าถ้ามาแล้วมัน มันมีอะไรน่าสนใจ
อืม
มาเป็นพ่อไปมาเหรอหรือว่ามันมี มันมีความสำคัญอะไรในตัวละครนั้น แล้วเราเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์
อืม
คือจิ๊กซอว์ของครอบครัว เราก็เลยถ่ายทอดความรู้สึกของของของครอบครัวให้ให้เด็กรุ่นนี้ให้เห็นว่า อย่าทิ้งนะครอบครัว คุณต้องดูแลครอบครัวคุณต้องดูแลพ่อดูแลแม่ พ่อแม่รักคุณมากทั้งนั้นที่คุณไม่เห็นอะไรเงี้ย ผมก็ถ่ายทอดมุมนี้ ให้แก่ น้องๆรุ่นใหม่ไม่ใช่ทิ้งบ้านไม่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องของการสอนการผูกพันอยู่ แล้วผมก็สอนไปถึงคุณพ่อที่ ดูลูกบ้างมองลูกบ้างฟังลูกบ้างคุยกับลูกบ้างแล้วก็เข้าใจเขาบ้าง ครับแล้วผมว่ามันจะได้อยู่ด้วยกันได้